เสียมเรียบ
อ๋อ เสียมเรียบ เสียมเรียบครับผม
มีเยอะเหมือนกัน
เสียมเรียบ ครับ ครับ
เราเคยไปมาหาสู่กัน
โอ้ นี่พี่น้องเราก็ยังอยู่ต่างประเทศเลย <laughs> ที่อื่นครับ มีไหมพี่น้องเราที่เรารู้ครับ มีจังหวัดอื่นไหมพี่น้องเรานะครับ อยากจะรู้ว่าพวกเรารู้จักพี่น้องเราตรงไหนบ้าง
นะครับ ก็อาจจะส่วนคุยส่วนไม่เนาะ เพราะว่าเวทีตรงนี้มันเป็นเวทีส่วย
ครับ
นะครับ ให้เคยเจียที่จังหวัดฉะเชิงเทรา แต่จำอำเภอไม่ได้ น่าจะเป็น
สนามชัยเขต
สนามชัยเขต
เยอะมาก
หมู่ 7 แล้วปุ๊บ ที่ลุงผู้ใหญ่เนาะ เจียเป็นท่านไพรวัลย์ เบอร์ไพรวัลย์เนี่ย ยายนิดนะ เราถึงเจียไปดูรถหกล้อ ที่ไปถึงบ้านผู้ใหญ่ปุ๊บ ผู้ใหญ่เขา ผมได้ยินเขาพูดส่วย ไอ้ก็เอะใจ พอแน่ส่วนคุยก็เติ้นเนาะ ผมก็เลยใช้เป็นภาษาส่วยเนาะ ลองถามเขาดู เขาบอก ส่วยเหมือนบ้านพวกเราเป๊ะเลยครับ ผมก็เลยถามผู้ใหญ่ว่า ผู้ใหญ่ ทั้งหมู่บ้านนี้ส่วยเหรอ แถวนี้มีแต่ส่วยทั้งหมดเลย เขาบอก โอ้ ผมก็ดีใจแล้วที่ว่ายังมีพี่น้องตัวแทนให้กลัวเป็นพื้นฐานภาษาส่วยนะครับ ก็เห็นอยู่หลายที่หลายจังหวัดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศรีสะเกษก็มีหมดเนาะ อย่างท่านก็ผ่านมาเยอะ คงจะรู้ข้อมูลดีกว่าพวกผมนะครับ พวกผมก็แค่ปาแนปาแนเนาะครับ หรือมีท่านคุณพ่อสุรเดชมีอะไรไหม
ครับ เราเจอพี่น้องเราที่ไหน ทางนี้บ้างครับ มีเจอที่อื่นไหมครับ เดี๋ยวฝั่งทางนี้บ้างครับ เดี๋ยวฝั่งทางนี้ ทางฝั่งสกาดเนาะ เดี๋ยวไมค์ <laughs> มีตัวเดียว คืออยากจะรู้พี่น้องเราอยู่นอกจากบ้านเราแล้ว เจอพี่น้องเราที่ไหนบ้างครับ เอาเปิดไปเจออยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรครับ ครับ มีไหมครับ พี่น้องเรา หรือมีเฉพาะสกาด <laughs> สกาด
ค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือใช้เป็นภาษากลางผสมผสานส่วยไปเลยเนาะ
ครับ ได้ ได้ครับ ก็จะมีบางท่านอาจจะ
ค่ะ ก็ส่วยก็เป็นของสกาดนี่ก็คือส่วยเต็มร้อยนะคะ มีส่วนน้อยที่ว่ามีครอบครัวแล้วก็มาจากที่อื่นค่ะ ตะโมมก็ส่วย ซึ่งสกาดนี้ก็ออกจากมาตะโมม ตะโมมตอนแรกที่มาก็มาจากบ้านสน ซึ่งเป็นคุณพ่อเนาะ มาจากบ้านสน แล้วก็มาอยู่ตะโมม แล้วก็มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่สกาดนะคะ ก็ตอนแรกส่วยสกาดก็มาจากตะโมมค่ะ ซึ่งมีตั้งแต่อดีตเจ้าอาวาสวัดทรายขาว รายแรกก็ชื่อวัดโพธิ์ศรีนะคะ ท่านย้ายถิ่นฐานมาตั้งที่นี่เนื่องจากมีโรคระบาดจากบ้านตะโมม ท่านก็ได้มาสร้างวัด เพื่อที่จะหนีโรคระบาดในจุดตรงนั้น มาอาศัยอยู่ที่นี่ ตั้งชื่อวัดเป็นโพธิ์ศรี บ้านสกาด สกาดนี่ก็คือหมายความว่า สกาดนี่คือสกาย โทสกาย กระแตะสกาย ไอ้วีแรง คลองสกาดมาจากเชื่อมจากตะโมม
อ๋อ
มันจะมาคลองทางทิศตะวันตกของบ้านสกาดเรา แต่ทุกวันนี้คือทำนาไปหมดแล้ว มันก็หายสาบสูญคลองจุดตรงนั้น เพียงแต่ว่ามันมีตำนานยังอยู่ ทีนี้พอมาตั้งเป็นวัดโพธิ์ศรี มาตั้งบ้านนั่นคือเป็นบ้านสกาด สกาดก็คือสกายนั่นแหละ คือคำหมายเดียวกัน สกาดนี่ก็คือทรายขาวเนาะ สแตะสกาย ไอ้บอกจ้ะ ก็มาตั้งเป็นชื่อวัด แล้วก็เอาชื่อหมู่บ้านทรายขาวเนี่ยมาตั้งเป็นสกาย ทกสกาดอย่างเงี้ยจ้ะ ก็มาหลายร้อยปีแล้วเนาะ เราเกิดมาก็เห็นหลวงปู่ตน หลวงปู่ตนนี้เป็นพี่ชายของหลวงปู่มน ซึ่งอยู่บ้านตะโมม แต่ก่อนมันจะมีเจดีย์อยู่เหมือนของวิหาร เหมือนของบ้านตะโมมอยู่ แต่ปัจจุบันนี้เราก็บูรณะปฏิสังขรณ์สร้างเป็นวิหารให้ท่าน ปั้นรูปของท่านมาเป็นที่จำลองให้ลูกหลานเราได้เห็นนะคะ ซึ่งหลวงปู่ตรงนี้เราก็นับถือเป็นที่สักการะบูชาของชุมชนเราเป็นที่ตั้ง แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะยังพูดไม่ได้เนาะ เป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็คงเข้าใจในจุดตรงนี้ ซึ่งของชุมชนเรานี้จะเป็นหมู่บ้านที่รักษาความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ปีละครั้ง บางปีก็ไม่ได้อัญเชิญ ก็เข้าใจเนาะ ทีนี้คือที่ดิฉันทราบมาก็เราก็เป็นชาวส่วย ส่วยนี้มาจากไหน แต่ทราบว่าสุรินทร์ภักดีเนี่ย เจ้าพระยาสุรินทร์ภักดีนี้เราก็เป็นส่วย แต่เราอาจจะไม่ศึกษาถึงในจุดตรงนั้น ลูกหลานเราอาจจะไม่รู้จักว่าสุรินทร์ภักดี ศรีณรงค์จางวางนี่เป็นใคร แต่ได้ทราบข่าวว่าเพราะว่าจะเป็นคนชอบเนาะ คือเขาว่าพ่อนี่เป็นคนส่วย แต่แม่เป็นคนเขมรของสุรินทร์เนี่ย มันเลยผสมสานมีทั้งเขมรและส่วย พ่อส่วย เหมือนสังขละบุรีเนาะ เจ้าพระยาเสียงคะเรานี่ก็เป็นส่วย เป็นหมู่บ้านส่วยเลยนะคะ ที่สังขะเนี่ย เจ้าพระยาเสียงคะเป็นส่วยแต่โดนกลืน ส่วยนี่โดนกลืนหมด โผล่เขมรขึ้นมา ต่อไปก็อาจจะโผล่ไทยขึ้นมาเนาะ ทีนี้เราก็ทราบประวัติ พอได้มาในจุดตรงนี้ก็เลยว่า โอ้ ส่วยเราก็มีเยอะ ดิฉันเคยไปขาย 30 กว่าปีที่แล้ว ไปขายของตั้งแต่เขมรอพยพขึ้นมา แถวบ้านจรัสดิฉันห่อข้าวต้มไปขาย เขาถามว่า มวยมานะ 1 រៀល លោកប៉ា ម៉ៃប៉ា 1 រៀល 1 រៀល 5 រៀល លោកប៉ា 5 រៀល គឺ 5 บาทเนาะ ข้าวต้มน่ะ 1 រៀល លោកប៉ា មកចូលដាក់ណា ជិះរទេះចូល លោកប៉ា នៅជិះរទេះចូល ฝั่งเขมรนะ ฝั่งกัมพูชาน่ะ ตรงบ้านจรัสนี่แกไปขายของนะ แต่เราก็เป็นพี่น้องเรา แล้วไปที่แก่งสะพือ ไปเที่ยวไปแก่งสะพือ แล้วไปเจอ